โอเคครับ ก็สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้อยู่กับพวกเรา Steep Family ครับ
ครับผมวันนี้เรามีนโยบายใหม่ครับ
ครับผมเราจะมาแถลงการครับเกี่ยวกับ Oppo ครับ
ใช่แล้ว คืองี้ฮะ เราได้รับอุปกรณ์ใหม่มาเป็นของเล่นใหม่
ใช่ครับ ครับผม
คือ Oppo เอ็น สาม นั่นเอง อ่า นี่ช่วยโอเค ถามว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ใช่
อืม เราเมื่อกี้เราก็ซนๆกันไปนิดหน่อยแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างอย่างแรกสุดเลย
ใช่ครับ นี่ครับ โอ้โหกล้องครับ
คือกล้องนะเห็นไหม
เขาต้องหมุนอย่างนี้ใช่ปะใช่ปะ
เขาเขาต้องหมุนเขาต้องหมุนในนี้
เนี่ย
เราสามารถหมุนในจอได้ด้วย
ใช่ แล้วก็สามารถหมุนข้างหลังได้ครับ
นี่
นี่
ที่เอานิ้วสะกิดสะกิดมันนะนะ
นี่สกิดอย่างเงี้ยครับ
ทำไงวะ
อ๋อ เห็นไหมครับ
ทำไม่ได้อะอ๋อนี่ไงมาเร็วมาเร็วมาเร็ว้
นี่ โอ
อ๋อ
แต่ถ้าบางคนแบบไม่ทันใจหมุนช้าเกินไปแบบเอาอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับ แบบอย่างนี้ก็ได้
สามารถทำยังไง
ใช่ อย่างนี้แบบปรับขึ้นปรับเร็วอย่างนี้
ไม่เอาให้เขาดูจะเห็นไหมเออ
ก็แบบ เลื่อนอย่างนี้ไง อย่างนี้ไง
เลื่อน
เออแต่ตวัดลงอ่ะ
อย่างนี้ เขาบอกว่า
เออ
หมุนได้ล้านครั้ง
เออรับประกันหมุนล้านครั้งนะครับ
ก็คือไม่พัง
นี่คุณจะหมุนอย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ หมุนอย่างนี้ก็ได้ครับเออเขาไม่ต้องไม่ว่า
ครับผมเออเออเดี๋ยวก็พังหรอก อันนี้อันนี้จะพังโอเค
<laughs> ครับ
ทีนี้พูดถึงนโยบายต่อไปครับ
อ่า
ครับผม เริ่มเราจะเริ่มซีเรียสกันแล้วอ่านโยบายต่อไปครับ
อ่า
ระบบใหม่ครับ VOOC Flash Charge นั่นเอง
ใช่ครับ
มันคือระบบชาร์จเร็วสี่เท่า
สี่เท่ามันจะชาร์จเร็วกว่าที่ชาร์จธรรมดาตามท้องตลาดครับ
ครับ แปลว่ามันดีสี่เท่าเลย
ใช่ดีกว่าตามตลาดด้วยแล้วก็
ใช่มันดีหลาย ๆเท่าเลยนะเนี่ยใช่อืม
อืมใช่สี่เท่า
โอเคครับ ดีทุก ๆ เท่าด้วยอ่า
ใช่ อันนี้ถามว่ามันดีกว่ายังไงครับ
มันชาร์จเร็วกว่าปกติสี่เท่าโดยที่เดี๋ยวเราจะไป
ใช่
test ให้ดูทีหลังเออแต่ว่าที่ชาร์จอันนี้เนี่ย
เออ
มันจะสำคัญทั้งคู่เลย คือปกติแล้วอ่ะ ที่ชาร์จปกติเนี่ย มันจะมี pin อยู่ข้างในเนี่ย ไม่ไม่
ครับผม
ไม่ใช่เจ็ดอัน อันนี้มีเจ็ด
ใช่
มีเจ็ด pin อ่า
นี่เจ็ดธรรมดาเป็นสี่พินนะครับทำให้ชาร์จไฟเข้าเร็วกว่า
ใช่แล้ว โอเค ถ้าสมมติว่าคุณออกไปข้างนอกแล้ว แล้วคุณไม่มีที่ชาร์จแล้วก็
ครับ
เรามี power bank แนะนำสำหรับคุณน่ะ
ใช่ เป็น power bank ของ Oppo ครับ
ก็คือเป็น VOOC Flash Charge เหมือนกันอืมโอเคครับ
ใช่เหมือนกันเลย
อันนี้เดี๋ยวมาเรามาลองเสียบตูดกันดู
ได้เลยพี่เอาตูดมา
ไม่ใช่ตูดกูดิ เฮ้ย เดี๋ยวที่ใจเย็นๆอ่า
โอ้ตูดของ Oppo อ๋อ อันนี้นะครับเป็น power bank ของ Oppo โดยเฉพาะที่เขาทำมาสำหรับ Oppo เลย
นี่เลยอ่านตามสคริปต์ว่าชาร์จ
นะครับ
ห้า นาทีโทรได้ถึง สองชั่วโมง
โอ้โหแบบเหมาะสำหรับการโทรคุยกับแฟนมากที่แบบคุยนานๆ
เหมาะกับกูมาก
เออใช
<laughs> โอ่เค แล้วก็ถ้าชาร์จ สามสิบ นาทีเนี่ย แบตเตอรี่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคือชาร์จแค่ครึ่งชั่วโมงนี่ก็คือเกือบเต็มแล้ว
ใช่ ใช่แบบเวลาคนแบบรีบๆแบบรีบๆแบบเอาไว้เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้สบายเลยแบบโอ้โห
อืม คือเวลาเวลาเราใช้เล่นเกมเนี่ย แบตมันจะลดเร็วมากใช่ปะ
ใช่ครับ มันจะกินแบตมากแล้วแบบบางทีเสียบที่ชาร์จอย่างเงี้ย แต่บางทีของอื่นเล่นเกมยังไงแบตก็เหลือยังเจ็ดสิบก็คือเหลือเจ็ดสิบเท่านั้น
บางทีแบตแบตยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราเสียบที่ชาร์จแล้วเราเล่นเกมไปด้วยไม่ก็ยี่สิบอยู่เหมือนเดิม
อ่า ก็ยัง บางทีก็ลดครับ บางทีก็ลดด้วยใช่
ลดด้วยเหรอโอเค
ตอนนี้ของ Oppo นี่คือจะขึ้นเร็วสี่เท่านะครับ
อืมดีสี่เท่าเลย
เออดี ดีสำหรับคนเล่นเกม
โอเค
แล้วก็ไม่ทำอย่างอื่นนะครับ ที่แบบเปลืองแบตไว้เล่นเออ
ทำทำอะไรดูหนัง
เออ ดูหนังถ่ายรูปอะไรประมาณนี้อ่า
เออดูหนังอ่าดูคลิปอ่า
นะครับ
อ่าโอเคครับ มันยังมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งอ่า
ใช่
ก็คืออันนี้ฮะ มันคืออะไรโบท
อันนี้ครับ มันคือ Oddo ครับ
มันคือ Oppo ครับไม่ใช่
อ๋อเหรอ
Oddo ครับเฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อผมอ่านว่า Oddo อ่ะ
นี่มัน โอ พี พีนี่เห็นป่ะอ่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นเยลลี่มาก่อนนะ
อ๋อ ใช่ ไม่ใช่ยังไงอะ
อันนั้นปีโป้
โอเคครับอันนี้ครับมันเป็นตัว
โอเค
car charge ครับ
โอเคค่ะ
สำหรับเอาไว้คนที่ชอบเล่นเกมหรือว่าเล่นมือถือบนรถ
ก็คืออันนี้ก็เป็น Flash Charge เหมือนกันเขาเรียกอะไรนะ
ใช่
VOOC Flash Charge โอ้เชี่ยตกใจ
ครับผมแต่เป็นของแต่เป็นแบบของ car charge คือไว้ชาร์จบนรถนะครับก็
ก็คือจะชาร์จเร็วมากสี่เท่าเหมือนเดิม
ใช่ เหมือนกันนะครับ
เสียบแม่งอือ
เสียบ
สัก
นั่นแหละแล้วก็เสียบลงไปในรถครับเสียบได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เสียบผิดด้านเออเอาเป็นว่ามันเสียบอย่างนี้แหละ
อ่า ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวจิ้มกลับเข้าไปก่อน
ก็ทั้งหมดก็มีก็มี flash charge แบบ power bank
นะฮะแล้วก็แบบอะแดปเตอร์ธรรมดา
แล้วก็ ครับผมนะฮะแล้วก็แบบเป็น car charge นั่นเองนะครับ
โอเค
อ่าถือว่าดีนะ
ถือว่าดี
เหมาะสำหรับพวกเรา
มาก
มากๆเหมาะสำหรับทุกคนด้วยที่แบบ
โอเค
คือต้องสมัยเนี้ยคือแบตหมดเร็วก็เป็นอะไรที่แย่มากแล้วนะครับ
คือเดี๋ยวนี้ขาด power bank ไม่ได้
ใช่แต่ถ้าถ้ามี Oppo นี่คือแบบทั้งวันน่ะอยู่ไปเลยอ่ะจริงๆ
เครียดเครียด แค่นี้ก็เหมือนจะอยู่ทั้งวันอยู่แล้ว
จริงๆครับ ใช่ก็แบบ
โอเค
สบายใจออกจากบ้านแบบแบตเต็มแล้วก็แบบสามารถชาร์จได้เร็วด้วยอ่าประมาณนั้นครับผม
หนึ่งสามสอง โอเคครับเรามา
อืม
ทดลองเกมมันดีกว่า
อ่ามาเล่นเกมในโทรศัพท์รุ่น
ใช่ใช่แล้ว
ของ
ของ Oppo เอ็นสาม
Oppo นะครับ
โอเย
โอ้แย่
เดี๋ยวนะมีปืนให้เลือกด้วยอ่ะเราเลือกปืนก่อนโอเคครับ
อ๋อ เล่นดูครับว่าจะกระตุกไหม
เพราะว่าปกติแล้วเกมที่เล่นพวกเนี้ย
ใช่มันจะเป็นเกมที่แบบ
ใช้สเปคสูงมาก
ใช้สูงมากครับ
คือที่ผมได้ยินมาก็คือไอ้ Oppo ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสเปคข้างในเนี่ยแรงด้วยเออไม่ใช่เฉพาะว่ากล้องสวยอย่างเดียวอ่าปกติมันจะกระตุก
อ่า แรงมากนะ นะครับ มีทุกอย่างอันนี้อันนี้กระตุกนี้ สุด
อันนั้นเรียกสั่น
สั่น <laughs>
เออ ห้าบาทสิบบาทก็เอาเอาหมดเอาหมด
เอาเอาหมด <laughs> มาดูลองไหมครับว่ามันจะ
เข้ามาเลยหนู
มันจะ กระตุกไหมลองดู
ทำไงอ่ะ
ทำไมก็เล่นยังไงไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นเกมเหรอ
ปึ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยชะอ่าโอ้ยไม่มีคำว่ากระตุกเลยทั้งนั้นยิง ยิงยิงไอ้ซ่าอ่า
เฮ้ยย่า เฮ้ยแม่งยังกับอยู่เล่นในคอมเลยครับ
ออกมาไอ้หนูออกมาเลย
แบบไม่แพ้ พี ซี นะครับโทรศัพท์รุ่น Oppo เนี่ย
เฮ้ยเจ๋งมากเออปุ๊บสไลด์
เออ เราเลิกเล่นเราเลิกเล่น
headshot
พี ซี มาเล่นโทรศัพท์ไหม
เฮ้ยจริงๆมันสนุกมากจริงๆนะเฮ้ยจริงๆมันสนุกมากโคตรๆจริงๆไปเลย
<laughs> โอ้โหลื่นลื่นมากอะแล้วแบบเล่นยังถ้าเล่นเกมอะไรเล่นแล้วเล่นลื่นมันไม่กระตุกนี่แบบมีความสุขมากครับ จริงๆอ๋อ
อืม ซุป
เป็นไงนะ
อ่า
โหพอพอใจปะพอใจปะ
เรียบร้อย
เรียบร้ อย
เฮ้ยชา
ย่า
อ่าเฮ้ยเรามาดูเกมแนวอื่นกันบ้างดีกว่าอ่าโบ๊ทลองเล่นเกมรถดู
เออครับเดี๋ยวเราดูเกมแนวอื่นกันครับโอเคครับต่อไปเราก็มาเล่นเกมรถเว้ยเป็นเกมที่ผมแบบ
เกมรถก็คือเกมที่ถูกกว่าปกติ
ไม่ใช่ลดราคานะ
โอเค
เกมรถเนี่ยครับเป็นเกมที่ใช้สเปคเนี่ยครับแบบ
เยอะมาก
เยอะมากนะครับ
เพราะว่าเอฟ พี เอส มันต้องสูงมาก
ใช่นะครับ อ๋อมาลองดูว่าว่าจะได้อรรถรสในการเล่นเกมขนาดไหน
ๆเกมมา
เออ หูยมาแล้วดูเสียงภาพ เดี๋ยวว่าสอนการเล่นนะฮะ
เขาเลือกประเภทได้ด้วยนะวิธีการขับ
เออเอาขับอย่างนี้
อ่า
Two one โอ้โหเป็นขับไปเองสุดยอ้ดขนาดนี้เลย
โอ
โหเหยียบเหยียบเนี่ยฮะ อันนี้เบรกนี่เบรก
อ๋อ เฮ้ยเรากดกดในตอนนี้กดนะ
โอ้ยไม่
กดค้างไว้กดค้างไว้ อ๋อ
จริงๆผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมรถมากเว้ยแต่คนไม่รู้เว้ยว่าผมเป็นคนชอบเล่นเกมรถเว้ย
โอเค
ดูดูฝีมือเป็นไง
เบรกดิเบรกเบรก
ไม่นี่เป็นฝีมือที่แบบ ขึ้นสนิมนะครับ
อ๋ออันนี้คือไม่ได้เล่นนาน
ใช่เห็นปะ
เฮ้ยขอลองลองเล่นดูด้วย
ไหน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 อ่ะ เฮ้ยไม่กระตุกเลยไม่กระตุกเลยจริงๆแบบเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
นี่เดี๋ยว drift โชว์เดี๋ยว
แล้วภาพภาพสวยอย่างพอๆกับเกมใน
drift โชว์
พี ซี เลย
ซ่า โอ้
โอ้ย
เอา drift ได้ด้วย
เฮ้ยใครสอน drift มาเนี่ย
อืม
โอ้แต่ก่อนเป็นเด็กสกอย
โบทสอนไง
โอ้เป็นไงล่ะ
อ่า เมื่อก่อนเป็นสกอยมาก่อนเออ
ตอน โอ้สกอย
เต็มอ๋อมันต้องเติมเติมถังในตัดด้วยการ drift อ่าได้ได้
เติมเบอร์มีก็คือการ drift การ drift มันจะทำให้แบบ drift
ปึ๊บปึ๊บ อาจ้า แถวบ้านไม่เรียก drift โอ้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 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยภาพสุดยอดมากครับแบบคมมากเหมาะใจสำหรับเอ้ยถูกใจสำหรับคนคอเกมเลยนะถูกใจแบบคนคอเกมแบบพวกเราเลย
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โห
โอ้ยแม่งสุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองกดในตัดกันดู
เอามาลองกันดีกว่า
ถือว่า frame rate ไม่ตกเลยนะ
ใช่ลื่นมากลื่นหัวแตกเลย
เลื่อนหัวแตกอันนั้นวางไว้แล้วสะดุดหรือเปล่า
เออ
ขอกดในตัดสักรอบหนึ่งได้ไหม
ลองลองดิ
บอสเดี๋ยวกลับไปเราต้อง cast เกมรถแข่งแล้วล่ะจริง
ได้ได้ได้เลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โอ้โห
ไปแล้วโอ้ โอ้ย
มันอะไรอลังการขนาดนี้
โอ้ย โอ้มันเป็นเยี่ยมจริงๆเลย
นี่ครับเล่นเกมประมาณนี้ครับก็เล่นเกมใน
ประมาณนี้ ประมาณนี้
Oppo
โอเคหลังจากที่เมื่อกี้เราเล่นเกมกันไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะ
ครับผม เกมแล้ว
เสียบชาร์จเอาไว้เราจะไปหาอะไรกินกันก่อนโอเคเมื่อกี้แบตเหลือประมาณ
อ่าครับผม ครับผม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเราก็เสียบไว้
อ่า เสียบเสียบก่อน
ตูดเสียบเสียบข้างๆตูดอ่า
ไป
โอเค เราไปหาอะไรกินกัน
เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงครับว่าแบตจะขึ้นเร็วไหมไป ได้
โอเค เอาละครับเราเมื่อกี้เราก็ไปหาอะไรกินมาเรียบร้อยอิ่มแล้วก็เราก็โบ๊ทมานี่เร็วโบ๊ท โบ๊ทโบ๊ท <laughs> ทำไมทำไมต้อง
อยู่นี่ครับ
พยายามขนาดนี้วะ พ่อแม่พ่อแม่ให้อภัยไปแล้ว
คือตอนคือตอนเข้าไงมันพี่เข้าก่อนไง
อ๋อก็เลยคานเข้ามา
เออ เออคือแบบว่างูใต้โต๊ะพี่ต้องให้ผมเข้าก่อนเว้ย
โอเคพี่ผิดใช่ไหมเนี่ย
เออพี่พี่ถูกต้องครับ
โอเคฉันผิดเอง
โอเคครับก็เมื่อกี้เราได้ทำการชาร์จแบตไปแล้วนะครับผ่านไป
เมื่อกี้แป๊บเดียวเองไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปหาอะไรกินในห้องน้ำไป
ใช่ ครับกินน้ำปัสสาวะ
อ๋อไปกินน้ำและปัสสาวะอุจจาระด้วยเออช่างมันเถอะเรามาดูก่อนดีกว่าเมื่อกี้กี่เปอร์เซ็นต์นะหกสิบกว่า
อุจจาระ <laughs> ครับผม เมื่อกี้หกสิบอ่า
อ่าตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับเดียวเองครับ
เร็วมากๆเฮ้ยมันเร็วจริงๆแบบเปอร์เซ็นต์แม่งเด้งอ่ะถ้าวางไว้อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็เด้งอีกอ่า
เร็วมากๆใช่ คือแบบ ออกจากบ้านแบบได้สบายครับ
โอเคเสียบชาร์จไว้ได้เลย
ครับ ใช่
OPPO VOOC Flash Charge ชาร์จเร็วสี่เท่าดีสี่เท่าอ่าเอาละครับหลังจากที่เมื่อกี้เราไปเล่นเกมกันมาอ่าแล้วก็แบต่ลดไปพอสมควรเราก็ได้ใช้ตัว
ครับผม ครับ ใช ใช่
VOOC Charge แบตลองชาร์จดูฮะแบบใช้งานจริงๆ
ใช่ จริงๆแล้ว
ก็คือนี่ถ้าสังเกตดีๆอ่ะ
เร็วมาก อ่า
ตอนนี้จะแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่แบบปื๊ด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 เลย
ซึ่งเมื่อกี้แค่หกสิบเออเฮ้ยคือมันขึ้นเร็วมากจากเมื่อกี้ต่อเนื่องกันมาเลย
ใช่ ครับผมของเขาเร็วจริงอันเนี้ย
โอเคครับ ชาร์จชาร์จเร็วแรงทะลุนรกมากๆอ่า
ใช่ฮะเร็วแรงทะลุนรกฮะ
เร็วแรงทะลุนรกอ่ะ
<laughs> เร็วแรงทะลุนรกนะครับ
ทำไมเราต้องพูดเร็วแรงทะลุนรกรู้ป่ะเพราะว่า
อ่า
VOOC เนี่ยมีแคมเปญร่วมกับ Fast เจ็ดอ่า
ใช่
แจกตั๋วหนังฟรีหนึ่งร้อยใบ
หนึ่งร้อยใบเลย
ใครอยากได้เนี่ยเข้าไปดูในลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้ตรงนี้แล้ว
ใช่ ลิงก์นะฮะที่ลิงก์ใต้คลิปข้าง
แล้วก็ตรงนู้น อ่า
นะฮะลิงก์
ใต้ description
นะครับ
อ่าดูลิงก์ดูลิงก์ดูลิงก์
ได้ ดูเลยอ่า
อ่าดูลิงก์ได้ที่นี่เอาละครับอยาก
อย่าลืมร่วมกิจกรรมของ Oppo นะครับ
ใช่แล้วอย่าลืมร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับผมโอเคพยากรณ์อากาศวันนี้
ครับผม ครับ
VOOC Flash Charge ชาร์จเร็วสีเทา
เร็วสี่เช้านะครับ
ครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บาดีดู
ครับ
บายบายดูบาย บ๊ายบาย
บาย เดี๋ยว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 อย่าลืมกดเข้าไปเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ บาย